กระเด็นกระเด็นปิดฝา สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา กินกาแฟกันนะครับ พอดีผมได้ สั่งหม้อต้มกาแฟมา เขาเรียกว่า moka pot นะครับ เอาไว้แคมปิ้ง แต่ก่อนที่เราจะไปแคมปิ้งแล้วก็ มาลองเจ้า moka pot มาลอง test ดูก่อน แล้วก็ ที่บดกาแฟ มือหมุนนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็กาแฟ เมล็ดกาแฟคั่ว กาแฟอาราบิก้านะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่ม บดกาแฟ เดี๋ยวเรา ปรับความละเอียดของ ที่บดกาแฟก่อน อันนี้ผมก็ ยังไม่แน่ใจว่าจะปรับเท่าไหร่ดี ผม ลองปรับประมาณสัก4 คลิก ใส่ไปเลย ก็จะ ประมาณเอานะครับเนี่ย ผมจะใส่ ที่มองที่ช่องตรงนี้ก็เกือบจะเต็มนะครับ ประมาณนี้ วิธีการบดก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกานะครับผม โอ้เดี๋ยวปิดปากถุงก่อนนะครับ ยังไม่มีที่หนีบปากถุงเลย เอานี่หนีบไป ถ้าเป็นกาแฟที่คั่ว เข้ม จะบดง่ายนะครับ นี่ เกือบหมดแล้ว ลื่นแล้วครับ อ่ะหมดแล้ว ได้ประมาณนี้ครับได้ประมาณครึ่งนึง หอมมากครับ อันนี้คือหม้อต้มนะครับ หม้อต้มขนาด3คัพนะครับ moka pot ภาษาไทยเขาจะเรียกหม้อต้มกาแฟแรงดันนะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไป เติมให้ไป ใต้ วาล์วน้ำเนี่ย ตรงนี้จะเป็นวาล์วน้ำเขาจะเติมลงไปใต้วาล์วน้ำ ถ้าเราเติม เกินวาล์วน้ำไปน้ำจะ พุ่งออกตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือกรวยสำหรับใส่กาแฟ เติมน้ำลงไป เสมอ ด้านล่างของวาล์วน้ำนะครับ จริงๆน้ำก็ เติม ไม่เยอะก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครชอบ ถ้าใครอยากได้เข้มจัดๆก็จะเติม ลงไป ด้านล่าง วาล์วน้ำได้อีก การบดกาแฟก็ ถ้าใครอยากได้เข้มๆ ก็บดละเอียดหน่อย ถ้าใครอยาก ไม่ชอบเข้มก็บดหยาบๆนะครับ เวลาเราเกลี่ยก็ เวลาเราอัดลงไปก็ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เอาแค่ตึงๆ เดี๋ยวผมจะใส่ แบบเสมอเลย ขั้นตอนนี้เขาเรียกแทมนะครับเนี่ย เกลี่ยให้เสมอแล้วก็กดลง เล็กน้อยเนี่ยเขาเรียกแทม อุปกรณ์การแทมก็ มีนะครับ สั่งแล้วยังมาไม่ถึงเลย เราก็จะแทมแบบนี้ไปก่อน เราจะต้องนำไปต้มนะครับนำหม้อ หม้อตัวเนี้ย moka pot เนี่ยนำไปต้ม ผมมีอยู่ เตาแก๊สปิกนิก ตัวใหญ่กับแก๊สกระป๋อง2ตัว วันนี้เดี๋ยวจะต้ม น่าจะใช้เตาแก๊สตัวใหญ่ตัวเนี้ย ปิกนิกเนี่ย แก๊สกระป๋องเอาไว้ สำหรับออกแคมป์ นี่ก็ใส่ไปเลยนะครับเนี่ย ทีนี้ ตรงนี้นะครับ จะมีฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์ ลองตรงนี้อีกทีหนึ่ง แต่สั่งมาแล้วยังไม่ถึง แต่บางคนเขาก็ไม่ใช้นะครับฟิลเตอร์ แต่ถ้าใช้ฟิลเตอร์ จะได้ฟองเยอะครับผมวันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ เอาให้แน่นนะครับ แน่นประมาณนี้ ทีนี้ก็จะนำไปต้ม สรุปใช้เตาแก๊สปิกนิกตัวใหญ่นะครับ ก็ดัดแปลงเล็กน้อยนะครับหาตะแกรงมาใส่ เพื่อ วางหม้อต้ม วางเลยนะครับ เปิดแก๊สแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดฝาให้ดูนะครับ เมื่อน้ำเดือดได้ที่แล้ว น้ำก็จะดันออกมาที่ช่องนี้นะครับ จะดันผ่านกาแฟมา ต้องรอให้น้ำเดือดนะครับ ตอนนี้ผมเปิดแก๊สไว้ แรงนะครับ แต่พอน้ำเดือดแล้วผมจะค่อย ผ่อนแก๊สลง สำหรับหม้อต้ม moka pot แบบนี้จะใช้ได้ เตาไฟฟ้านะครับ และเตาแก๊ส ไม่ว่าจะเป็นแก๊ส บ้านหรือว่าแก๊สกระป๋อง แต่ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่า โครงของหม้อเป็นอลูมิเนียม ไม่ใช่เป็นสเตนเลสนะครับ รอดูนะครับ เริ่มจะเดือดแล้ว รู้สึก ได้ยินเสียง น้ำเดือดแล้ว ควันออกแล้วครับ เสียงเดือด แล้วก็มีควันออกที่ รูระบายตรงกลางหม้อนะครับ มาแล้วครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้วครับ มาแล้วครับ หอมกาแฟ หอมมากครับ อันนี้ทีนี้ผมจะเริ่ม ผ่อน แก๊สนะครับ กระเด็นกระเด็นปิดฝา โอ้ น้ำหมดแล้ว ครับผม ก็มาดูกันว่า กาแฟ สำหรับมือใหม่ รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้ว ต้องฝึก สักระยะหนึ่งนะครับ ถึงจะต้ม ให้ มีครีมม่าหรือมีฟองเยอะๆ อันนี้รู้สึกว่าจะไม่มีฟองเลย ไม่มีฟองก็กินได้ แต่กลิ่นหอมนะครับ หอมเลย โอ้สีสวยครับ สีสวย เทหมดเลย ต้องใส่แก้วใหญ่ๆนะครับ ไอ้แก้วเล็กๆนะครับ เดี๋ยวอันนี้แก้วใหญ่เกินไป เดี๋ยวยังร้อนอยู่ แต่ขมนะครับ ขมเข้ม เดี๋ยวชิมดีๆก่อน แต่รู้สึกว่าความเข้มมากด้วย เข้ม ขม แต่ไม่มีรสเปรี้ยวหรือรสหวานนะครับ จริงๆแล้วเขาว่าจะมีรสหวาน เล็กน้อยแล้วก็มีรสเปรี้ยวด้วย แต่นี้ไม่มีนะครับ สงสัยต้องฝึกอีกนาน กาแฟ 3 คัพ ยังร้อนอยู่ แต่น้ำผมว่ามันได้น้อยเกินไปนะครับ ก็ถือว่ากินได้นะครับ รสชาติอาจจะ ไม่เท่ามืออาชีพ ก็จะพยายามฝึกชงไปเรื่อยๆ เขาเรียกว่า ชงเองกินเอง นักเลงพอนะครับผม แต่ยอมรับว่าหอมมากครับ ถ้าออกแคมป์ก็จะได้ใช้เตาแก๊สกระป๋อง แต่ต้มไม่นานนะครับ ประมาณ 2 นาที นาทีกว่าๆหรือ 2 นาทีก็เดือดแล้ว แต่ ฟิลเตอร์ กรองกาแฟ ยังไม่มา เดี๋ยวถ้ามาแล้วจะลอง ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป สังเกตว่าน้ำกระเด็นออกแรงมาก สงสัยอยู่ สองอย่าง ไฟอาจจะแรงไป หรือไม่ก็ผมแทม กาแฟ กด ไม่แรงพอ เดี๋ยวต้องลองใหม่ เดี๋ยวกรองมา จะเอาแบบ ฟองเยอะๆ เขาเรียกว่าครีม่าเยอะๆ ต้องทำให้ได้ ผมว่าผมบดละเอียดไป เพราะว่าจะออกขมเยอะ เขาบอกว่าถ้าไม่อยากขมเยอะ ให้บดหยาบๆ เดี๋ยวจะลองหยาบ กินได้